สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับ VMOHAHA นะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับ
มาอยู่กับ แอล ยู วี Channel นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าไม่กั้นลำโพงเลย้
เย
เย้แล้ววันนี้เราก็มาเล่นผู้บุกรุกกัน
ใช่ผู้บุกรุกเออสร้างสร้างห้องดิคุณ วี
โอเคเอา home เนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย กดเล่นเลย
อะไร
มี แอล ยู วี สองคน โอเคเราตัดก่อนนะ
มาโหวตมาโหวตในนี่ละกันอะอะไร
โอเค เรามาโหวตกันดีกว่า
easy ไปเลย
เรา easy ไปเลย
easy เลย เออเพิ่งเล่น
เราอะสายจูดี้แล้ว
เอามันเก่งแล้วเล่น easy ไปก่อน
ใช่แล้วเพราะว่าพวกเราเก่งมากๆเก่งเก่งแบบอันนึงครับ
อ่า อะไรอะ
คุณอายุวีไปรับโทรศัพท์ก่อน
อ๋อเปิดไฟฉาย
เอาของก็ได้
ไหน
จูดี้
เออเดี๋ยวเรา เอ๊ะจูดี้อย่างเดียวเลย
เรียนจบแล้วว้าย
เอามาดูกล้องกัน กล้องที่หนึ่งคืออะไร กล้องที่สองคืออะไรไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยโอ้ไปอยู่กล้องที่สอง
กองที่หอง โอ้กองที่สองมีโอ้ลูกแมนเลยลูกแมนจากน้อยลูกแมน
ใช่เหรอวะ
อืมลูกแมน
โอ้ลูกเมีย
คิดว่าในนี้ยังมีใครเก็บไปฝันร้ายปะ เอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยกล้องดับกล้องดับกล้องดับเอ้ยเอ้ยอย่าให้มันมากล้องหกนะครับคุณ
เฮ้ย มันอยู่กล้องไหน มันหายไปไหน
แอลยู
หายไปไหนแล้ว
วี กล้องแปด error อะ หายไปไหนแล้ววะ
กล้องกล้องหก
กล้อง
แล้วอยู่กล้องไหนเนี่ย
กล้องไหนกล้องไหนอะ
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
กล้องที่เจ็ด
ช่วยด้วย
ไม่ใช่ กล้องกล้องไหน
เช็คกล้องหกก่อนเช็คกล้องหกก่อน
มา เฮ้ยเอ้า
ช่วยด้วย มันยังไม่มากล้องหกคุณอายุวี
ฮะอะไรนะ
มันยังไม่มากล้องหก
เฮ้ย เลิกโทรมาใครโทรเนี่ย
ใครโทรเนี่ยคนส่งพิซซ่า
ส่งพิซซ่าเลยตอนนี้ เออมันอยู่กล้องไหนเนี่ยวี
คุณคุณซูเปอร์เขาสั่งพิซซ่าไว้ให้ให้พวกเราอะ
เอ้า เอาว่าเซนเซอร์ กล้องหกอ่ะ
ห้องกล้องหกยังไม่มามันยังไม่มากล้องหกอ่ะ
อืม กล้องเจ็ด
จูดี้จูดี้
กล้องเจ็ดอ่ะ ไอ้เลิกพูดคำนั้นดิแม่งหลอนกว่าเดิมอีก
คิดว่ามันมีใครเก็บไปฝันร้ายไหมครับคุณ แอล ยู วีเฮ้ยใครต้องสั่งพิซซ่าอยู่นั่น
เฮ้ยมันอยู่มันอยู่กล้องมันอยู่กล้องสามกล้องสาม
ห้องสามเหรอ เอ้ยอยู่กล้องหกแล้วคุณเอา
ปิดไฟปิดไฟดิปิดไฟ
อันหนึ่งแป๊บนึงตามก่อนตามก่อนไปเร็ว
เปิด
เฮ้ยเปิดเปิดเร็วเปิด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 ปิดปิด
เปิดเปิดดิเฮ้ย ปิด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 เปิดไฟไหม
เปิดไฟเลย
F F F
เห็นหน้ามัน อุ้ยมันเสียใครเปิดประตูอ่ะคนส่งพิซซ่า
ส่งพิซซ่าแล้วเนี่ยอุ้ยออกไปรับเลยออกไปรับเลยคนส่งพิซซ่า
อุ้ยเนี่ย เนี่ยคุณจะวองสั่งพิซซ่ามาให้เราอ่ะเนี่ยเนี่ยคุณจะวองมาแล้ว
สวัสดีจัง สวัสดีจังเฮ้ยทำไมซานะ
เฮ้ย เฮ้ย
ทำไมเราต้องอยู่นิ่งๆอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะใครเปิดประตู
เฮ้ย โอ้ย
เฮ้ยจูดีจูดี
เฮ้ยอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดเดี๋ยวมันได้ยินเปิดไฟเลย
จูดี
แล้วก็เดินได้เลยใช่ไหม
มันยังไม่ไปคนอายุวิมยังไม่ไป
เฮ้ยอย่าเพิ่งเดิน ยังไม่ไปเหรอ เฮ้ยเดินเลยนั่งหนาเนี่ย
จูดี
ออกไปเลยออกไปออกไป
เดี๋ยวมาแล้ว
get out เออ get out แล้วไอ้คำ มามาดูต่อ
สายเปิดไฟ จูดี
ทำไมคนสูบพิซซ่ามันหลอนอย่างนั้นวะ
ไหนคุณส่งพิซซ่าเขาไปดูดยามา
อะไรคนส่งพิซซ่าเขาอะไรนะ
โอ้ยเนาะ
ไปรับโทรศัพท์อะโทรอะไรนักหนาเนี่ยี
จูด
ดูดีอย่างเดียวเลย
วันนี้ห้ามตายร้านปิด นั่นน่ะคนส่งพิซซ่าเขาออกไปยืนข้างนอกแล้วอ่ะโอ้น่าสงสาร
อ๋อเราก็ลืมอย่างนึงนะครับวันนี้พวกเรามาอัดเกมกันสองคนนะครับคุณซุบอเขาหายไปไหนไม่รู้นะ
อ้าวเอ้ย อย่ามาจูดี้อะไรตอนนี้
เฮ้ยตรงนี้เหรอ
จูดี้จูดี
โอ้คน้ คนกำลังอธิบายเลยอันนี้เหรอ ใส่ใส่ตรงตรงไหนเอาเดินติดอีก
โอ้ยคนอายุมีเวลาโทรศัพท์แล้ว
โอ้โห โทรมาไม่เลิกเลย
อยู่กล้องไหนแล้วอ่ะ
อ่ะดูกล้อง กล้องดูกล้องหัวก่อน
เฮ้ย เช็คกล้องผมก่อนเลยอันดับแรก
ไม่มี ไม่มีใช่ไหม
เฮ้ยมันอยู่กล้องหนึ่งคุณอายุวี
กล้องหนึ่งเหรอ
เออ
โอ้โหตาลุกตาลุกวาวเลย
เอา ตาลูกวาวเลย เฮ้ยจูดี้
เอา เฮ้ยดูกล้องดูกล้องหกก่อนเลยอันดับแรก
กล้องสามกล้องสามกล้องสามไม่มี
อยู่กล้องงั้นกล้อง
กล้องสามไม่ดีดูกล้องเก้าดูกล้องสี่กล้องไม่มีโทรศัพท์มาคุณอายุวีไปรับแล้ว
กล้องสามครับ แล้วก็มี สายโทรมา
คนส่งพิซซ่ายังไม่คนซื้อบอลโทรมา
คนส่งพิซซ่าทำไมมันขยันโทรจังเลยคนส่งพิซซ่าเนี่ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย ดูกล้องหกก่อนเลย
เฮ้ยกล้องหกกล้องหกมาแล้วจูดี้จูดี
โอ้กล้องหกไปปิดไฟเร็ว ปิดไฟมัน้ลันเนอร์ไปอยู่ตรงนี้เร็ว
เออแล้วเห็นหน้ามันจะชัดเจน
อ่า
จูดี้
แล้วพูดได้ไหมเนี่ยคำนี้แม่งน่ากลัวนะเฮ้ย
เรียนจบแล้วเว้ย
ทำไมเอ้าเอ้ คุณวีลองดูในแชทดิ
โอ้ยฉันมีรอน come out
ทำไมผมพิมพ์อ่ะผมยังไม่ได้พิมพ์ นะ
come out from your high stop
เอ้าเป็นผมอ่ะเนี่ยหรือว่าอะไร
ใช่แล้วคุณอาจวีพิมพ์อะไรลงไป เฮ้ยจูดีจูดี
โอ้ย
จูดี
เดี๋ยวพูดสิ
ยังไม่ออกไปคนอาวี
ลองเปิดดิ
คุณอาวีมองหน้าผมไหมอ่ะ ไม่เป็นไรครับคุณอาวีคนอยู่ในตู้อยู่ในตู้มันนึงนึง
โอเคออกไปแล้ว ใครมาใครมาสั่งพิซซ่าเนี่ยโอ้โหโคตรขยันเลย
คุณอาวีเออยืนอยู่นั่นกันนะ
ดูกล้องหกก่อนเลยใช่นี่ดูกล้องหกเลย
ผมจะทำปกคลิป โอเคผมได้แล้ว โอเคเช็คกล้อง
อ้าวเอ้ยมันมีกล้องหกอีกว่ะอะไร
อ้าวเฮ้ยไฟดับ ไฟไนท์แอนด์แฟนเดย์
เอ็งไปไปตรงนู้นก่อน
อุ้ยหนูใครจะโทรมาจังเลยวะ
อุ้ย โอ้ เลิกคอมโบอย่างนี้นี่โคตรเกลียดเลย
คุณซุปวอโทรมาอยู่นั่นน่ะ
ลูกวอซุปวอตัวจริงหรือตัวปลอมไม่รู้
ตัวปลอม คุณซุปวอตัวจริงเขาเอาไปเล่นอะไรก็ไม่รู้อยู่
กล้องหกไม่มีใช่ไหม แล้วกล้องเจ็ดอะ
ดูกล้องหกก่อน โอเค
กล้องหกไม่มี
ไม่มีอยู่กล้องหนึ่ง
กล้องสอง ไม่มี กล้องหนึ่งโอ้โห
หูตาลุกวาวอุ้ยมันหายมันหายดูกล้องหกก่อนเลยอันดับแรกดูกล้องสามต่อกล้องอยู่กล้องสามมันตาลุกวาวอยู่ตอนนี้ใครโทรมาอยู่นั่นนะคุณซุปวอโทรมาอยู่นั่นนะ
ตาลูกวาวอีกแล้ว มันซุปวอหรือเจ้าหน้าที่วะนั่นแหละ
คุณซุปวอหรือไม่ก็ตำรวจ
ตัววอเป็นตำซูวอเป็นตำรวจแล้วไอ้ดูกล้องหกเลยดูกล้องหกเลย
ไปกล้องหกก่อนเลยเอ้ยมาแล้วจูดี้
โอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้วแอบเร็ว
มาแล้วแอบเลยปิด จูดี้
ไปอยู่ตรงหน้ามันดีกว่า
สวัสดีครับ
เอาผมมาบังดิเฮ้ย
จูดี้
โอ้โห โอ้ ที่แคบปะเนี่ยโอ้โหโคตรแคบเลย
อูอีอาอูอีอา
เพื่อนผมเป็นอะไรไม่รู้มันร้องเพลงอย่างเดียว
จูดี้
มาแล้วมาแล้ว อย่าเปิดนะเว้ย
ใครหายใจแรงอ่ะ เขาเป็นโรคหอบหรือเปล่าเดี๋ยวผมเอายาพ่นให้
เฮ้ยเฮ้ย เปิดแล้วโอ้โห
โอ้โหจูดี้ฟันฟันขาวจั่วเลย
ใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรเนี่ย
อืม จะยอยอสีฟันยี่ห้อสูตรห้องน้ำ
เฮ้ยช่วงนี้เราพวกเราใช้ส้วมแปรงฟันเหรอเนี่ย
ใช่แล้ว ใช้น้ำน้ำยกส้มแบงฟัน
เฮ้ยเทคโนโลยีไปไกลว่ะใช้ส้วมแปรงฟัน
เออใช่เราใช้น้ำจากส้วมแปรงฟัน
กล้องต่อถูกต้อง
จูดี้
มันโทรมาไม่เลิกจริงๆเลยนะโทรโทรไม่เลิกเลยอะ
เออเดี๋ยวคุณซุปเปอร์โทรมาไม่เลิกเลยนะโทรมาตั้งหนา เฮ้ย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 คุณส่งพิซซ่าเขาอยู่ในกล้องสอง
แต่มันโทร อะไรอะไร อะไร โอเคมันอยู่กล้องสองคนสั่งพิซซ่าหน้าหลอน
จูดี้
อันนี้กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้โหมันหาย ไปรับโทรศัพท์สิ
ไฟดับ
เอาไม่มี
ไฟดับ
กลับอีกแล้วเรา
แต่เป็นไงว่าเราอะ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อย่าให้มันมาได้อย่าให้มันมาอย่าให้มันมา
ที่กล้องหกก่อนเลยอันดับแรก
กล้องหก กล้องหกนี่อันตรายเลยห้องเราด้วยนะ
เราเล่นไฟแรงไฟดีเฮ้ยกล้องสองไม่มีกล้องแปดไม่มีกล้องแปด
กล้องกล้องไหนแล้วเนี่ย กล้องแปด error กล้องสี่ เอ้ย
error กล้องหกไม่มีอยู่กล้องไหนอ่ะ
กล้องเก้าอ่ะ กล้องห้านี่โคตรมืดเลย
เสียงอะไร เสียงอะไรอ่ะ
มันอยู่กล้องหนึ่ง กล้องหนึ่งกล้องหนึ่ง
เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เสียงอะไร
เสียงหายใจ เสียงหายใจใครวะ
อยู่กล้องหนึ่ง อุ้ยใครเอาเป็นโรคหอบหรือเปล่า ใจแรงขนาดนี้
The phone service has now been restored.
เฮ้ยอะไร อะไรอ่ะ
Thank you for your patience.
เรารอดแล้ว
เฮ้ย
We can now start taking calls.
เรารอดแล้ว
We can now start taking calls.
จูดี้